อีกนิดนึงก็คือเกิดที่เดียวกันนะครับ <chuckles> อีกนิดนึงก็คือเกิดพร้อมกันแล้วเพราะว่ารู้จักกันมาตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาลเลย
แต่ไม่เคยอยู่ห้องเดียวกันนะอนุบาล
ไม่เคยอยู่ห้องเดียวกัน
พอจบมต้นปั๊บเราก็แบบไปสอบโรงเรียนหนึ่งในอีกจังหวัดหนึ่งค่อนข้างดังทางภาคอีสานอักษรย่อบอใบไม้มอม้า
อืม เออ ใช่ บอยไม้บอไม้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับรายการไปไหนดีนะนะครับ วันนี้เราก็จะพามาพบกับแก๊งเพื่อนรักของเรานะครับ ตอนนี้เรากำลังมา รับเขาอยู่เดี๋ยว ซึ่งเขาจะเป็นใครเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวกันเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ขึ้นมาอยู่รถกับเราแล้วนะครับผม แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อโคนนะครับเป็นเพื่อนของคอมมาตั้งแต่สมัยอนุบาลนะครับ <laughs> เล่นด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ นะครับยังอยู่ด้วยกันอยู่ และจะอยู่ด้วยกันอีกนานแสนนาน นะครับ
ที่นี่ก็จะมีแบบเป็นตำนานหนึ่ง
ตำนานนะครับสถานที่ที่เราเจอกันที่แรกนะครับ
ที่เรา <laughs> รู้จักกัน
ก็คืออนุบาล <laughs> นะครับอาคารนี้เลยนะครับคืออาคารอนุบาลที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
เออ ละครับก็ถ้าถามว่าทำไมเราถึงรู้จักกันใช่ไหม
ก็ อีกนิดนึงก็คือเกิดที่เดียวกันนะครับ <chuckles> อีกนิดนึงก็คือเกิดพร้อมกันแล้วเพราะว่ารู้จักกันมาตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาลเลยนะครับตั้งแต่อนุบาล
เออ แต่ไม่เคยอยู่ห้องเดียวกันนะอนุบาล
ไม่เคยอยู่ห้องเดียวกันนะครับแล้วก็เรียนด้วยกันตั้งแต่ตอนอนุบาลใช่ครับแล้วก็ประถม
เออ ตอนอนุบาลถึงปหนึ่งอยู่โรงเรียนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ย้ายไปอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งอยู่ในอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนึ่ง
ใช่ อำเภอหนึ่งของจังหวัดหนึ่งก็คืออำเภอกับจังหวัดเดียวกันชื่อว่าหนึ่ง
<laughs> เออหนึ่งใช่แล้วก็คราวเนี้ยก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งก็ไปเจอกันที่เรียนพิเศษที่หนึ่ง
<chuckles> อืม ที่หนึ่ง
เออตอนช่วงปไหนวะปห้าปหกอะไรอย่างงี้
ใช่
เออประมาณปห้าปหก
อืม
เออคราวเนี้ยพอมต้นก็เรียน อีกโรงเรียนหนึ่ง
โรงเรียนหนึ่ง
ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกันแต่
ใช่
คนละ
อยู่คนละห้องแต่ว่าเป็นห้องติดกันห้องติดกัน
ห้อง อ่า อยู่ห้องติดกันอะไรอย่างงี้แล้วก็
ใช่
<clears throat> พอนี้ ก็มีอีกคนนึงซึ่ง
อืม
นางนี้เพิ่งหนีน้ำท่วมมาเดี๋ยวจะเป็นใครเดี๋ยวเราค่อยไปรู้จักกับเขากันละกันอะไรอย่างงี้
<laughs> ใช่ หลังจากที่หาทางออกจากบ้านเพราะว่าบ้านน้ำท่วม
เออ ใช่จริงๆเจอกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า ลืมทำคอนเทนต์เพราะว่า
ใช่ไม่มีคอนเทนต์ร่วม
เมาส์ กันเยอะเกินอะไรอย่างงี้เออ
วันนี้ก็เลยได้ทำการนัดพบปะใหม่เพราะจะเป็นการแก้มือในการที่เราไม่สร้างคอนเทนต์ด้วยกันนะครับ
ใช่ พอ อ่าใช่แล้ว
จุดมุ่งหมายของวันนี้ก็คือ
<chuckles> มาถ่ายรูป
แก้ตัวการทำคอนเทนต์
<chuckles>
นะครับถ้างั้นก็จะไม่ได้มาพบปะกันอีก
เออเพราะว่ามันนานๆทีอ้าวแล้วคราวนี้มันก็ยังไม่จบประเด็นก็คือแบบว่า
ใช่
อีกนางนึงอ่ะนางที่หนีน้ำท่วมอ่ะนางก็อยู่ห้องเดียวกันกับฉันมารู้จักกันตอนมต้นเออมต้นคราวเนี้ยพอจบมต้นปั๊บเราก็แบบ
อืม ใช่ มต้น
ไปสอบโรงเรียนหนึ่งในอีกจังหวัดหนึ่งเราจะไม่เอ่ยว่าโรงเรียนไหนแต่เป็นจังหวัด
อืม อืม
เอ้ยโรงเรียนที่ค่อนข้างดังทางภาคอีสาน
เออ ใช่อีสานใต้อีสานใต้
เอออีสานใต้อักษรย่อบอใบไม้มอม้า
ใช่ บอยไม้ปอม้า
ใช่ <chuckles> ก็คือแบบว่าพอไปอยู่พอย้ายโรงเรียนปั๊บก็ดันสอบติดกันอะไรอย่างนี้เออ
อืม
จะบอกว่าเก่งไหมก็เก่งอยู่ในระดับหนึ่ง <chuckles>
ก็ต้องปรบมือให้เขานะครับก็ต้องปรบมือให้เขาเลยในความเก่งกาจปราดเปรื่องนี้
ไม่แบบว่า คือ กูงงมากเอาอยู่ดีก็ติดกันหมดเลยคราวนี้เออก็เลยเออไปก็ไปอะไรเงี้ยแต่ตอนอยู่อีกเรียนหนึ่งก็ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันอีกอะไรเงี้ย
เออ ใช่แต่ว่าแต่คอมกับ
แต่ว่า เออแต่อีกคนนึง
คนที่หนีน้ำท่วมนั้นเป็นดวงสมพงษ์ได้อยู่ห้องเดียวกัน
<chuckles> เออได้อยู่ห้องเดียวกันกูงงมากคือแบบกูหนีจากกันแล้วก็ยังมาเจอกันอีกอะไรอย่างนี้เออ
นะครับ ใช่ แต่ก็นี่ก็คือเหมือนเดิมคือไม่เคยได้อยู่ห้องเดียวกันกับคอมเลยแต่ก็ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันนะครับ
เออไม่เคยอยู่ห้องเดียวกันเลย เออ
แต่ก็ยังใช้ชีวิต ประหนึ่งว่าอยู่เป็นเพื่อนห้องเดียวกันเพราะว่าไปเรียนพิเศษอะไรก็คือไปเรียนพิเศษด้วยกันลงคอร์สด้วยกันจะเป็นอไหนอไหนก็คือลงด้วยกันแล้วก็
เออ ใช่ เออ อไหนเออ
บางวิชาก็นั่งด้วยกันด้วยเหมือนเดิม
กูงงมาก
เออ เพราะฉะนั้นก็คือชีวิตก็ไม่ได้แยกจากกันเท่าไร <chuckles>
เออ ใช่ก็คือเรียนพิเศษเสร็จก็จับกลุ่มนินทาหนึ่งอะไรอย่างนี้เออ
ใช่
อะไร
<chuckles> ขับรถเลาะในอุบลหนึ่งนะครับ
เออ ใช่
ไม่หลุดปากพูดจังหวัด
อ้าวหลุดปากแล้ว
ขับรถเลาะในจังหวัดหนึ่งใช่เหมือนเดิมด้วยกันนะครับก็คือเป็นการแว้นเป็นการอะไรแบบเนี้ยไปเรียนพิเศษรับส่งทานข้าวอะไรแบบเนี้ย
เออ แห่งหนึ่งเออ เออ ประมาณนั้นก็คือกูงงมากอ๋อ เออไม่เคยอยู่ห้องเดียวกันเลยเออก็แค่ปหนึ่งนั่นแหละเออแค่นั้นแหละ
ใช่แต่ไม่เคยอยู่ห้องเดียวกันใช่แต่คือเรียนพิเศษเนี่ยก็คือเรียนด้วยกัน
เออกูงงมาก
ป .1 นั้น
ตั้งแต่ปหนึ่ง
เป็นความทรงจำเดียวที่ได้เป็น
ก็คือ
classmate เป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน
เออเออใช่ซึ่งก็นานเกินตั้งแต่ปีไหนนะปีวะปี 46
<chuckles> สี่ 46 47
เออปี 46ซึ่งแก่ไหมไม่แก่เลยอะไรอย่างนี้
ใช่ ไม่แก่หรอกตอนนี้ก็24เบา
เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วกัน
ก็ นี่นะครับจะเป็นบุคคลที่หาตัวยาก ที่สุดแล้ว
ใช
เพราะว่าหนีน้ำท่วมมาก็คือเป็นบุญมากที่วันนี้จะได้มาเจอกันนะครับ
่ เออ เออใช่ใช่
ตอนแรกก็คือจะไม่ได้เจอ
อ่า
พอน้ำลดปุ๊บก็เลยมาเลย
อ๋อ
นะครับแนะนำตัวครับชื่
เออแนะนำตัวหน่อยฮะนิดนึง
ชื่อตานะคะ
เออชื่อตานะฮะ
อตา
พายเรือออกมาจากบ้าน
ให้ลงมาจากบ้านนะครับ
เออ ก็คือเป็นดวงสมพงษ์ได้ไปเรียนโรงเรียนเดียวกันนะเนาะเออ
ใช่แต่ว่าตาก็คือเป็นเพื่อนที่เพิ่งจะมารู้จักกันตอนม.ต้นทั้งคนแล้วก็คอมเพราะว่าตานั้นมาจาก
เออเออ หนึ่ง
อำเภอหนึ่งในจังหวัดหนึ่งแต่ว่าคนกับคอมก็คือจะรู้จักกันอยู่แล้วแต่ตาก็ได้วนเข้ามาในวงโคจรของเราแล้วก็ยังไม่รู้จักวงโคจรไป
เออ เออใช่ เออ
เพราะอยู่ตั้งแต่ม.ต้นแล้วก็ม.ปลาย
เออใช่
แล้วก็ นี่นะครับ
นั่นแหละ
ก็คือประมาณ 3-4 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอตาตัวเป็นๆแบบนี้อันนี้จับต้องได้นะครับ
เออ
จับต้องได้
จับต้องได้เป็นตัวเป็นๆใช่
ใช่ ใช่ใช่แล้ว ก็พอเราย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนั้นก็เลยแบบว่า
ใช่จังหวัดหนึ่ง ใช่จังหวัดนั้น
ก็เป็นชอบพวกนินทาคนอื่นก็เลยได้ไปอยู่ด้วยกันหมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อย่าพูดความจริงเดี๋ยวความจริงมันล้อเล่นเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราเป็นคนยังไง
เออ เออ อะไรประมาณนี้ซึ่งวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากเราเจอกันแล้วแต่เมื่อวานเราก็เลยมาทำคอนเทนต์แค่นั้นเอง
ใช่ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า และ take care ตัวเองนะจ๊ะ
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่จ้า
บ๊ายบายจ้ะ
แจกค่ากาแฟให้ด้วย
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ หลังร้านนะฮะของร้านของไร่สะเก็ดเพชรนะครับ
หลังร้าน อย่าลืมว่าต้องมาหลังร้านด้วยนะครับเพราะว่า
ใช่
หลายๆคนที่มาอาจจะดูแค่ต้นไม้หน้าร้านแต่ว่าจริงๆแล้วร้านนี้ถ้ามาหลังร้านก็จะเจอนี่เลยนะครับจะเจ
นี่เลยจะเจอน้อง
อเรา
เออจะเจอเราไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ก็จะเจอแคคตัสมากมาย
จะเจอน้องอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับเยอะแยะเลยนะครับก็เชิญมาถ่ายรูปได้อะไรได้
อะไรอย่างนี้ ใช่ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม วันนี้เราก็ มาเจอกันนานๆทีมาเจอกันเนาะก็แบบว่า ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีก แบบเนี้ยเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เออแล้วก็แบบเดี๋ยวเราจะต้องไปแล้ว
ต้องแยกย้ายกันไปเติบโต
ใช่ต้องไปเติบโตอะไรอะไรหนึ่งอะไรอย่างนี้
ครับสักอย่าง
รายการไปไหนดีนะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ไปไหนดีนะ ครับก็ฝาก Channel นะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ่คอมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็
ใช ใช่ โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ